เฮ็ดเกี๊ยวน้ำจั่งใดให้แซ่บงบห้าสิบบาทกินได้เบิดเฮือนจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่คู่สุคนจ้า มาจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวปลาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดเกี๊ยวน้ำจ้า มื้อนี้สิพาเฮ็ดสองเมนูเด้อจ้ะพี่น้อง อีกเมนูหนึ่งสิเป็นพริกหยวกยัดไส้หมูสับเด้อจ้า อันนี้สิเป็นเมนูใหม่สำหรับสาวปลาเลยจ้าสาวปลาบ่เคยกินเลยก็คือพริกหยวกยัดไส้หมูนี่ล่ะจ้ามื้อนี้น้องสาวสิพาเฮ็ดจ้าน้องบอกว่าเอาไอ้ปลาพริกหยวกอยู่ในตู้เย็นสิเฮ็ดหยังจ้าสาวปลาเลยว่าบ่ฮู้อีหยาซื้อมาไว้จักอีหยาสิเฮ็ดหยังหรือแม่นผู้ใดบุซื้อมาไว้เห็นอยู่ในตู้เย็นนี่สองสามมื้อแล้ววะสาวปลาว่าก็เลยบอกว่าน้องเมย์สิเฮ็ดพริกหยวกสู่ไอ้ปลากินพริกหยวกยัดไส้หมูสับไอ้ปลาเคยกินบ่จ้าสาวปลาก็เลยบอกว่าบ่เคยกินจัดมาดูสาวปลาว่าน้องก็เลยจัดการหมักหมูจ้ะใส่น้ำตาลใส่ซอสหอยใส่ซอสฝาเขียวเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็ใส่ชูรสนี่ล่ะจ้ะที่เด็ดสุดแซ่บจ้ะใส่หลายแซ่บหลายจ้ะพี่น้องจ้าใส่แล้วเราก็มายัดใส่ใส่พริกหยวกเด้อจ้ะพริกหยวกนี่เราสิเอาไปล้างให้มันสะอาดแล้วเนาะพี่น้องเนาะล้างแล้วเรียบร้อยเราก็สิเอาในมันออกแล้วก็ผ่าจั่งซี้ล่ะจ้ะแล้วก็ยัดไส้หมูสับแบบจุกๆจ้าแล้วก็เอาไปอบเด้อจ้ะอบในหม้อทอดไร้น้ำมันหรือว่าอบในหม้อทอดไอ้หม้ออบลมร้อนโอ้ยหม้อทอดพะนะนี่อบสองร้อยห้าสิบองศาเด้อจ้ะสาวปลาอบประมาณสามสิบนาทีจ้ะเพราะว่าหมุนไปสี่สิบนาทีมาเบิ่งอีกสามสิบนาทีมันไหม้แล้วจ้ะพี่น้องจ้าพอดีแล้วจ้ะหมูสุกเนาะจ้ะมาสาวปลาสิพามาซิมจ้ะอยากสิบอกว่าเมนูใหม่เมนูแรกที่แซ่บจริงๆจ้ะมันสิมีความหวานของพริกหยวกเนาะจ้ะแล้วก็ความหอมของที่เฮาอบนั่นเนาะจ้ะพี่น้องแซ่บอีหลีจ้ะรับประกันรับรองเลยจ้ะมาอีกเมนูหนึ่งจ้ะอันนี้ก็สิเป็นฝีมือน้องอีกแล้วจ้ะก็แซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะเพราะว่าสาวปลาบ่ได้เฮ็ดเอง
น้อง ล้าง
<laughs> แซ่บนำตากล้องเป็นคนถ่ายนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง <laughs> นี่สิเป็นหมูที่เหลือจากยัดใส่พริกหยวกเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็บ่ได้หมักอีหยังเพิ่มเด้อจ้ะห่อก็ห่อบ่ยากจ้ะเพราะว่าสาวปลาบ่ได้ห่อน้องเป็นคนห่อเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> นี่ล่ะมันก็บ่ยากหม้องบ่ได้ห่อเองนี่ล่ะจ้ะก็พับเป็นสามเหลี่ยมซื่อๆเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็ยู่ตูดมันเข้าไปเนาะจ้ะแล้วก็บีบบีบบีบมันเข้ากันเราต้องเอาน้ำมาแตะๆก่อนเด้อจ้ะให้แป้งอันให้แผ่นเกี๊ยวนั่นเนาะจ้ะมันติดกันพี่น้องเราก็มาเรียงใส่กล่องไปใส่ตู้เย็นช่องฟรีซไว้เนาะจ้ะกินได้โดนคักพี่น้องถ้าเราไปซื้อกินนำร้านเนาะจ้ะพี่น้องสี่ห้าก้อนห้าสิบบาทอันนี้ห้าสิบบาทกินได้เบิดเฮือนเลยจ้ะพี่น้องกินได้เป็นอาทิตย์อีกจ้ะพี่น้องมื้อนี้สาวปลาก็มาแบบคลิปสั้นๆจ้ะมาเฮ็ดสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า
แล้วแล้ว งบ บ๊ายบาย
จ้า